สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สิบเก้า ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ปรากฏว่าไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลครับ คืนฟอร์มโหดครับ เปิดบ้านถล่มสาลิกาดงนิวคาสเซิลไป สามศูนย์ ครับ และก็ผู้ที่ทำประตูก็เป็นการกลับไปยิงอีกครั้งหนึ่งของปีแอร์เอมริกโอบาเมยองครับ ยิงไป สอง เม็ดในนาทีที่ ห้าสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนนี้อีกหนึ่งลูกก็มาจากไอ้เจ้าหนูบูกาโยซาก้านั่นเองแหมฟอร์มนี่กลับมาดีครั้งหนึ่งเลยนะฮะ นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้อาร์เซนอลครับเบียดแอสตันวิลล่าขึ้นมาอยู่ที่ สิบ ของตารางหลังจากเก็บเพิ่มไป ยี่สิบเจ็ด คะแนนจาก สิบเก้า นัด ในส่วนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้แพ้ไปครับก็เลยยังอยู่ที่ สิบห้า ของตารางครับเตะไป สิบแปด เกมมีอยู่ สิบเก้า คะแนนก็ห่างจากโซนตกชั้น เจ็ด คะแนนด้วยกัน มาไปดูที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ยิงไป สิบสาม ประตู แล้วก็แฮร์รี่เคนแอสซิสต์มากที่สุดที่ สิบเอ็ด ลูกและเดี๋ยวมาส่งท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะตกค้างนะครับ เริ่มกันที่คืนวันอังคารนี้ต่อเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ มกราคมก็จะมีเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอเวสต์บรอม แล้วก็คู่เอกเลสเตอร์เจอกับเชลซี เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมมีแมนซิตี้ครับจะเล่นในบ้านเจอกับแอสตันวิลล่า แล้วก็ฟูลแลมเปิดบ้านเจอกับแมนยูไนเต็ด เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมมีลิเวอร์พูลครับเล่นในบ้านเจอกับเบอร์ลี่ แล้วก็นู่นน่ะข้ามไปคืนวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมแอสตันวิลล่าก็จะเล่นในบ้านเจอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ด